สำหรับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแฟชั่นนะครับกันบ้างนะครับสำหรับเย็นวันนี้กันนะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อแฟชั่นที่ผมเพิ่ง turn มาจากคุณลูกค้านะครับตัวนี้มาส่งต่อให้ในราคาไม่แพงนะครับเป็นล้องานตามนะครับคือเป็นงานบ้านเรานะครับเป็นล้อที่เรียกได้ว่าเป็นการผลิตที่ได้รับมาตรฐานเหมือนกันนะครับล้อตัวนี้เป็นสเปค5รู114.3นะครับหน้าตาก็ตามภาพเลย นะครับล้อตัวนี้นะครับคุณสามารถใส่ได้กับรถ5รูทั่วไปได้เลยนะครับที่ขอบล้อเขียนเลยนะครับงานตาม นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อนะ ตัวนี้ นะครับอย่างแรกเลยนะครับเป็นล้อขอบ17นะครับ17นะครับตัวนี้กว้าง7นิ้วครึ่งนะครับออฟเซ็ต นะครับตัวนี้อยู่ที่35นะครับออฟเซ็ต35นะครับถ้าคุณไปซื้อใหม่พวกนี้วงหนึ่งก็ 3-4 พันนะครับโดยประมาณนะครับประมาณ 4,000 แล้วกันขอบ17นะครับล้อเปล่าหมื่นกว่าบาทผมส่งต่อให้4วงราคาหลักพัน นะครับลูกค้าท่านใดอยากหาล้อแฟชั่นเอาไปใส่รถในราคาไม่แพง นะครับรับได้ไม่ซีเรียสกับเรื่องรอยอะไรพวกนี้นะครับใช้งานเบื่อก็เปลี่ยนเอามาไปใส่ได้นะครับของเก่ารับ turn ด้วยนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียน นะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21หรือ21มา200เมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลย นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ